ที่สิบเก้า ข้อ ข้อใดสะกดถูกข้อถูกทุกคำนะคะ กอไก่อนุมัติ ขอไข่อนุญาต กอไก่อนุมัติ อนุญาต อนุสตินะคะ ในข้อที่ในข้อนี้คำว่าอนุญาตนะคะ สะกดผิดนะคะ คำอนุญาตที่ถูกต้องคืออนุญาตนะคะ ต่อไปข้อขอไข่สังเกตสัมมนาสัญลักษณ์ ในข้อนี้คำที่เขียนผิดคือว่าคำว่าสัมมนานะคะคำว่าสัมมนาต้องมีมอม้าสองตัวค่ะ ต่อไปข้อคอควาย ภาพยนตร์ พิธีรีตรอง ภารกิจ คำที่สะกดผิดก็คือ พิธีรีตรอง เขียนเป็นพิธีรีตองนะคะ เพราะฉะนั้นคำที่สะกดถูกทุกคำก็คือข้ององูค่ะ